ถึงดารา
ค่ะ
ส่วนใหญ่เขาก็ต้องมาพร้อมกับแฟชั่นแบบปังๆ
อืม
มันเป็นของคู่กันนอนมาอยู่แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่
บางคนแต่งเปรี้ยว บางคนแต่งแล้วดูเก๋
อืม
บางคนแต่งแล้วดูหุ้ย
อืม
smart ดีจังเลย
ค่ะ
แต่ละคนเนี่ยมีทิศทางแนวทางแต่ละอย่างเนี่ยแหวกทางกันออกไป
ค่ะ
วันนี้จะพาไปดูเหล่าซุปตาร์นะคะ ที่แต่งแฟชั่นออกมาแล้วเอาอยู่จะมีใครกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ
อืม
คุณผู้ชมเชื่อไหมคะคำว่าก็แฟชั่นน่ะไม่ได้จะใช้กับใครก็ได้นะจ๊ะอย่านะคะอย่านะคะเพราะถ้าไม่ใช่ตัวแม่จริงเอาชุดไม่อยู่แน่นอนแต่คนที่เอาอยู่เราก็ต้องปรบมือรัวให้ไว้ณจุดนี้อันนี้เลยเบอร์แรกจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากแฟชั่นนิสต้าเมืองไทยไม่ตายเมืองคานหน้าของซุปตาสาวชมพู่อารยาลอยมาเลยแบบ automatic ทุกสถานการณ์ทุกโมเมนต์ของชีวิตชิคๆแม่ชมเอาอยู่จ้าไม่ว่าจะพรมแดงสุดอินเตอร์หรือลุคถนนคนเดินเพลิดเพลินไปกับฟุตบาทและสายไฟฟ้าแม่ฟาดเรียบไม่ว่าจะชุดและ location จะยากเย็นแสนเข็ญแค่ไหนแม่ชมก็ carry ได้หมดแถมยังส่งต่อความปังแบบรุ่นต่อรุ่นไปให้สองหนุ่มน้อยพี่สายพี่ผ่าเป็นที่เรียบร้อยจ้า อีกหนึ่งสาวที่พุ่งเข้ามาใน list คนเนี้ยก็จึงไม่เบาเซ็กซี่ได้ทุกที่ทุกเวลาจะเป็นใครไปซะอีกก็ต้องยกให้เขาดิวอริสราสิจ้าแหม่พักหลังมาเนี้ยลงรูปแต่ละทีทำเอาทะเลเดือดบ้างขนาดถ่ายกับน้องช้างโอ้ยช้างก็ยังยิ้มหนุ่มๆเนี้ยไม่ต้องพูดถึงตายเรียบแต่ขอบอกเลยเห็นแบบเนี้ยดิวไม่เคยพลาดง่ายๆเพราะเธอเอาอยู่ทุกลุคจะน้อยชิ้นมากชิ้นเจ็ดสีเจ็ดศอกบอกดิวดิวบอกเลยชิวๆเข้ามาเลยเตรียมท่าโพสไม้ตายเอาไว้เพียบ มาต่อที่สาวผิวสวยร่ำรวยรสนิยมอย่างเกรซกาญจน์เกล้าอุ้ยคนนี้บอกก่อนเลยว่าอยู่วงการมานานนานนับวันก็ยิ่งเผ็ดยิ่งรสจัดขึ้นเรื่อยๆความปังเริ่มแผ่รังสีออร่าตัวแม่แผ่ซ่านไม่ว่าจะเป็นลุคตามเทศกาลที่แบบถ้าเป็นคนปกติทั่วไปไม่มีทางรอดแน่นอนคนอะไรทำผมส่งต้นคริสต์มาสนึกว่าจะขายขำแต่ออกมาสวยเสียซะงั้นล่าสุดกับลุคออกงานหน้าผมอารมณ์เกินหญิงจิกวิกม่วงทะลวงใจชนะเลิศประเสริฐศรีลูกๆยกให้เป็นคุณแม่ที่ carry ได้ทุกลุคสุดปังไปเลยจ้า
นี่คือเกรซกาญจน์เกล้าขยับนี้หน่อยเงาเออ
สวัสดีค่ะ อ่ะหลัง
ใครอ่ะ
หันหน้า ไม่ใช่เอลซ่านี่เป็นนางฟ้าคาบาเร่ก็เลยเอา ref นี้มาใช่ก็ present ในความเป็น <laughs> กระเทย เป็นกะเทย
มากันที่ฝ่ายชายบ้าง แวบแรกที่เด้งเข้ามาใน head แล้วต้องติ๊กถูกทุกข้อให้เลย กับหนุ่มหน้าหวานไซส์มินิเจมส์ธีรดล หรือ nickname เก๋ๆว่าเจมี่เจมส์ความแรงเรื่องการแต่งตัวไม่ต้องพูดเยอะ มีให้เห็นอยู่ตลอด เรียกได้ว่าตั้งแต่หัวจรดปลายเท้าสีผมจัดจาน เสื้อเอวลอยโชว์สะดือเนียนๆเลย ไหนจะรองเท้าส้นตึกสุดเปรี้ยวแหม แต่ละลุคต้องบอกเลยว่าผู้หญิงบางคนชิดซ้ายไปก่อนนะลูก เพราะหนุ่มเจมส์ฟาดแล้วปังมาก โดยเฉพาะแฟชั่นกระเป๋าชาแนลที่ทำให้เห็นว่าผู้ชายก็เปรี้ยวได้ นี่ไม่ได้สะพายให้แฟนนะจ๊ะ ใช้เองจ้า เอาไปเลยสิบสิบสิบ ใส่แล้วเกิดใส่แล้วปังใส่แล้วเป็นตัวเอง แถมเป็นกระบอกเสียงเรื่องรสนิยมการแต่งตัวที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเพศ แค่มันอกมั่นใจก็ชนะเลิศแล้วล่ะค่ะหนุ่มเจมส์ของเจ และเป็นการตอกย้ำว่าจริงอย่างที่เจมส์พูดไว้ ขอปิดท้ายคำว่าตัวแม่ถึงจะ carry ได้ ไปกับแทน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 มาดามมดจ้า คนเนี้ยต้องบอกเลยว่าแต่ละลุคของเธอนั้นมันเลยคำว่ายากที่จะเอาอยู่ไปแล้ว เพราะเธอทะลุกรอบสวยแหวกแปลกใจ จนกลายเป็น character สร้างเงินสร้างงานสร้างอาชีพกรุบกริบ นี่ไม่ได้เมาเกินจริงนะคะ ก็ดูสิคะแต่ละลุคของมาดามมด อุ้ยถ้าคนปกติเอาไม่อยู่แน่นอนยิ่งงานล่าสุดที่ปรากฏโฉมก็ทำเอาอึ้งกันทั้งงานแต่งก้อยตูนที่คุณพรีมาดามมดเธอเล่นเหมารถไฟเหาะมาทั้งขบวน พันรอบตัวแย่งซีนทุกคนในงาน แต่งานเนี้ยว่าไม่ได้นะ เอาอยู่จริงๆ และตรงตามธีมสวนสนุกเป๊ะๆ ซึ่งก็เป็นคอนเซปต์ของงานเขา <laughs> ก้อยรัชวินจะมาแอบมองคอนไม่ได้นะจ๊ะ หมดว่ามันไม่แฟร์
มดตอนนี้มดไม่มั่นใจมดแต่งตัวน้อยที่สุดในงานเลยอ่ะ
น้อยแล้วเหรอ
ดูดิมีแต่คนมองมดอ่ะ
เบาไปจริงๆด้วย
โอ้ โอ้
อ่า
มาดามมดเบาไปมาก
เอาไปแล้วเหรอ
เออไม่แปลกใจว่าทั้งงานมองแต่มาดามมดนะ
ๆเออ
โอ
คะเออ้อะ
ดึงจุดสนใจไปเลย
ใช่อะ
นะ